กราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้เราก็มีเหรียญห้าบาทนะครับปีสองห้าห้าหนึ่งนะครับที่เป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับหรือที่วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญบล็อกบางนะครับเหรียญบล็อกบางนะครับราคาเนี่ยมีราคารับซื้อกันตั้งแต่ห้าร้อยไปจนถึง หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับของเหรียญนะครับซึ่งนะครับลักษณะเลยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับสังเกตในส่วนของด้านหน้าก่อน นะครับในเหรียญของทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพระเศียรเล็กนะครับส่วนด้านขวาด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเหรียญในส่วนของพระเศียรใหญ่นะครับเป็นปีห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับ แบบบางก็คือในในส่วนของเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับส่วนแบบหนานั่นก็คือพระเศียรเล็กนะครับ ตรงอ่าตรงด้านหลังเหรียญนั่นก็จะเป็นวัดเบญจบพิตรเหมือนกันนะครับโดยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าเหรียญนี้นะครับมันจะมีลักษณะที่บางแล้วก็ ดูเล็กกว่านะครับเหรียญอ่าห้าบาทแบบหนานะครับ ดูพวกขอบฟงขอบเฟืองนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เหรียญนี้นะมันจะถูกผลิตด้วยกันอยู่สอง สอง สองบล็อกก็คือบล็อกพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่แล้วก็ขนาดของเหรียญนะครับก็จะลดลงด้วยนะครับจากหนาๆนะครับก็จะ ลดลงให้มันบางลงนั่นเองนะครับลองเอาเหรียญนะครับมาเปรียบเทียบกันดูนะครับถ้าเป็นเหรียญที่บางๆเนี่ยมีนะครับเขาเรียกกันเรียกว่าเหรียญบล็อกบางนะครับแต่ถ้าหนาเมื่อไหร่ก็เป็นเหรียญบล็อกหนานะครับส่วนพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่านักสะสมหลายๆท่านเนี่ย สังเกตเห็นนะครับแล้วก็รับทราบนะครับว่า อ่าเป็นบล็อกแบบใดนั่นเองนะครับ เรารับซื้อกันในส่วนของเหรียญบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญบล็อกบางนะครับที่มีจำนวนการผลิตที่น้อยกว่าเหรียญบล็อกหนานะครับเดี๋ยวนะครับส่วนรายละเอียดการเรียกว่าการ การซื้อนะครับมันจะมีจุดสังเกตอีกนิดนึงนะครับที่ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้ได้ลองสังเกตกันดูนะครับเพราะว่ามันมีราคาทางการตลาดนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นวัดอรุณนั่นเองนะครับอันนี้ก็ผมก็จะเปรียบเทียบไปดูนะครับว่าเหรียญเนี่ยมันจะมีขนาดที่ บางกว่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหรียญที่มันมีขนาดเท่าๆกันเพราะว่าเป็นบล็อกบางเหมือนกันนั่นเองเหรียญปกติทั่วๆไปเนี่ยเพื่อนๆ เอฟ ซี ลองหมุนดูนะครับจะหัวกับก้อยเนี่ยจะหันไปคนละทางแบบนี้นะครับอันนี้ คือเหรียญปกติผลิตเยอะผลิตทั่วๆไปสามารถเจอได้นะครับ นะครับลองลองหมุนดูนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของเหรียญพระเศียรขวางนะครับ ราคารับซื้อในเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณอ่า ห้าร้อยนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรขวางนะครับใครที่มีก็สามารถติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ไม้มาให้ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองหมุนกันดูง่ายๆนะครับเผื่อเมื่อกี้ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยเอาไม้เนี่ยมาลองค่อยๆหมุน นะครับค่อยๆหมุนเหรียญอย่างช้าๆนะครับจะได้ดูกันได้ง่ายๆนะครับว่าเหรียญเนี่ยมันจะมีในส่วนของบล็อก อ่าพระเศียรขวาแล้วก็พระเศียรธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเหรียญในส่วนของเหรียญ อ่าธรรมดานะครับ ก็คือหัวกับก้อยนะครับหันไปทางอ่าคนละทาง นะครับส่วนเหรียญทางด้านขวามือเนี่ยมาลองพลิกดู เดี๋ยวมาลองพลิกดูช้าๆนะครับลองลองลองหมุนตามดูถ้าเจอเหรียญแบบนี้เมื่อไหร่ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของเหรียญบล็อกพระเศียรขวางนะครับ โอเคผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ